สวัสดีค่ะ วงเดือนจันทสอนนะคะ อยู่บ้านเลขที่100/1หมู่4ตำบลบ้านโตกอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ค่ะ มีไม่ทราบว่ามีแรงบันดาลใจอะไรที่มาทำผักอินทรีย์
ค่ะ ก็มีคุณพ่อนะคะ พ่อเป็นความดันและโรคหัวใจ พี่สาวก็เป็นเบาหวานความดันหัวใจไขมันครบหมด ทีนี้ก็เลยหันมาดูว่า ถ้าเกิดว่าตัวเองไม่ดูแลตัวเอง ก็จะต้องมีโรคพวกนี้ ต่อไปอนาคตเราก็ต้องเป็นผู้ป่วยติดเตียงอะไรประมาณนี้ก็เลยหันผันตัวเองจากมนุษย์เงินเดือนมาเป็นปลูกผักกินเองนะคะ ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเนื้อที่ที่ขออินทรีย์นี้ประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณ3 งานค่ะ
อ๋อแล้วผักที่ปลูกมีผักอะไรบ้างคะที่ขอ
ก็ มี จำพวกผัก เขาเรียกผักอะไรผักสวนครัว ผัก ใบเขียวพวกนี้คะน้ากวางตุ้งตระกูลสลัด ค่ะสลัดฮ่องเต้เอ้ยสลัดแก้ว คอส
อืม
green cos green oak อะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็หน่อไม้ฝรั่ง
อืม อืม อืม
ตะไคร้ข่ากะเพราใบโหระพา ที่เราไม่ต้องซื้อ
แล้วใช้พวกสารชีวพันธุ์ไหมคะสารชีวพันธุ์
ไม่ได้ใช้ค่ะใช้ อินทรีย์ล้วนๆจากขี้ไก่ขี้วัว
ค่ะ
ขี้หมูอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะแล้วพวกน้ำหมัก
น้ำหมักเราก็จะใช้
ใช้
ทำจากผลไม้ค่ะอย่างเช่นฟักทองกล้วย ใบผัก อย่างเช่นผักบุ้ง ข่าตะไคร้พวกนี้ค่ะยาฉุน
อืม
ไล่แมลงอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อค่ะแล้วผลตอบรับดีไหมคะเรื่องการตลาด
ค่ะตลาดก็ยอมรับ ผักก็จะงามกรอบอร่อย ค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วการผสมดินนี่ยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ
ต้อง ช่วยบอกวิธีผสมดินหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะก็เราก็จะมี ดินหนึ่งส่วน ใบไม้แห้งหนึ่งส่วน ขี้วัวหนึ่งส่วน แกลบดำแกลบดิบนะคะแล้วก็ลำ ทุกอย่างส่วนหมดหนึ่งส่วนผสมมาผสมกันคลุกเคล้าให้เข้ากันและปัจจัยสำคัญ ก็คือน้ำหมักนะคะเราก็จะใช้น้ำหมักนี่คลุกเคล้ากับดิน
ค่ะ
ค่ะแล้วก็หมักทิ้งไว้จะให้เกิดเชื้อรา
ค่ะ ค่ะค่ะขอบ
พักไว้ก็ประมาณ7 วันนำออกมาใช้ได้เลย
ค่ะขอบคุณมากนะคะ